สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Ton me reviews บายต้นน้ำ มาม่ารสเผ็ดเกาหลี นี่ ตัวนี้ เห็นไหมครับ มันก็เป็นที่เขาเคยรีวิวกันนะพอดีผมเพิ่งมีโอกาสได้ลองชิมดู เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเผ็ดหรือว่ามันจะอร่อยแค่ไหน และนี่ผมก็ทำมาแล้ว นี่ฮะท่านผู้ชมอย่าให้หกนะ <laughs> ต้นหอมญี่ปุ่น มะระขี้นก เหมือนเดิม พริกหวาน ถ้าพร้อม กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ ลุย นี่ ในซองมันไม่มีพริกนะแต่เพียงผมเอาพริกมาเพิ่ม เป็นพริกชี้ฟ้าใหญ่กับพวก ผักต่างๆที่ใส่เข้ามา นี่ลองพริกก่อนเลย ซอยมาเดี๋ยวลองชิมดูก่อน สบาย พร้อม ลุย
Very good.
นี่ กระน้ำที่ผมชอบมาก มีความเผ็ดระดับหนึ่ง ผมก็มีพริกมาเพิ่มเป็นพริกชี้ฟ้าเล็กนะ ไปตามไป เผ็ดอยู่นะ ไม่รู้จะกินหมดเปล่าเพราะมันเผ็ด ฉ่ำๆด้วยพริกหวาน ตามไป ลุย เฉียบ ฮะ นะ มาลอง ทำเป็นน้อย เนี่ย หอมญี่ปุ่น จัดไป อร่อย เด็ด มารีวิวไม่ได้ว่าตั้งใจจะกินหมดนะแค่ไหนแค่นั้นแล้วกัน เริ่มเผ็ดละ ลุย ตามไป อร่อยทำ เวลากินนกเขาบอกว่าขมไม่ตั้งใจจะกินหมดนะ เอามากินให้เพื่อนๆดู ท่านผู้ชมได้ลองดูกัน เขามาผมลองคำหนึ่งก่อนนะ ขมจริง เผ็ด <laughs> เอา ตามไป อร่อย ว้าว ให้วันนี้อร่อยสุด เอามา พอตอนนี้แก ไม่ไหว ไม่เผ็ดนะอิ่มเฉย พอนี้ก่อนนะ ก็ จบแล้วนะครับการรีวิวกินมาม่าเผ็ด นะก็รสชาติก็เผ็ดๆอยู่นะกินกับเครื่องเคียงก็โอเค พวกความเผ็ดตอนนี้ยังแสบปากอยู่เลย <laughs> อยากให้รีวิวอะไรคอมเมนต์มาทางล่างคลิปได้นะครับ ถ้าคอมเมนต์มาแล้วบอกมาแล้ว รับรองว่า ถ้าผม มีรีวิวบายต้นน้ำ มีเงินมีเวลาแล้วผมจะพาท่านไปรีวิวโยโย่แล้วเจอกัน สุดท้ายฝาก กดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า EP ต่อไปจะพาไปรีวิวอะไรหรือมีอะไรแปลกๆติดตามชม คลิปนี้ไปอะ